คุณแม่ทานไปเพียงแค่1กล่องกว่าๆนะคะ ก็ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
รู้สึกว่าดวงตาดูสดใสขึ้น มันชัดเจนขึ้นก็เลยสั่งต่อมาเรื่อยๆค่ะ
อาการคัน อาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ชัดขึ้น
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ได้มาพบกับคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะ ที่เป็นต้อกระจกค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะสวัสดี
ค่ะ ขอให้คุณแม่แนะนำชื่อและอายุนิดนึงนะคะ
ชื่อนางวิจิตรค่ะ90แล้วค่ะอ๋อก่อนนี้ก็ตามันฟางฟางมัวมัวแพ้แสงสว่าง
ค่ะ ค่ะ แล้วคุณแม่ได้ทานดีคอนแทคเนี่ยดีขึ้นยังไงบ้างนะคะ
รู้สึกว่าดีขึ้นมาหน่อยสว่างมาหน่อยค่ะตารู้สึกสบายค่ะ
มองแจ่มชัดสบายตาขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่ทานไปกี่กล่องคะ
เรากล่องครึ่งได้มั้ง
อ๋อ คุณแม่ทานไปเพียงแค่1กล่องกว่าๆนะคะ ก็ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะค่ะ
ค่ะ คุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานดีคอนแทคแล้วดวงตามองแจ่มชัดขึ้นนะคะ
ก็ทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
<laughs> คุณแม่บอกว่าไม่ต้องหาหมอแล้วนะคะ ทานดีคอนแทคแล้วนะคะ
ชื่อวีนาม่วงงามค่ะ อายุ 50 ปี ทำงานสนามกอล์ฟค่ะ เพราะว่าอยู่กับแสงแดดมานานก็รู้สึกแสบตา น้ำตาไหลค่ะ
ค่ะ น้ำตาไหล
แล้วก็เป็นต้อลมต้อเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วได้มาทานดีคอนแทคนะคะ ตั้งแต่กล่องแรกเลยมีอาการดีขึ้นยังไงคะ
รู้สึกว่าดวงตาดูสดใสขึ้น มันชัดเจนขึ้นก็เลยสั่งต่อมาเรื่อยๆค่ะ
อาการที่มองแพ้แสงเนี่ยคือหายไปไหมคะ
ก็หาย
แล้วมีอาการน้ำตาไหลด้วยไหมคะ
ตอนนี้ไม่ไหลแล้วค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะคุณพี่ถ้าดีคอนแทคอะค่ะ พี่มั่นใจแล้วก็มีความประทับใจยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีค่ะ แล้วก็ดีฝ่ายี่ห้ออื่นที่เราลองมาค่ะ ก็เลยสั่งต่อเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แม่ชื่อบุญรักษ์อายุ71ปี
ค่ะ คุณแม่คะก่อนหน้านี้ค่ะ มีอาการอย่างไรบ้างสำหรับดวงตาค่ะ เดี๋ยวให้คุณแม่เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
แม่มีอาการคันตา แสบตา แล้วก็มีเหมียนมีแมลงตอมมีเป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ชัด
มีน้ำตาไหลด้วยไหมคะคุณแม่
มีน้ำตาไหลน้ำตาหัวตานี่คันมาก แดงหมด ยิ่งสีขยี้ยิ่งแดง ยิ่งอักเสบ
ค่ะ แล้วคุณแม่ได้ทานดีคอนแทคไป อาการเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณแม่
มันก็อาการมันก็ดีขึ้นมาก เพราะว่าอาการคัน อาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ชัดขึ้น ประทับใจมันอาการมันดีมาก มันหายไปเลย ไม่มีอาการเหมือนเดิม แต่แม่ก็จะทานต่อไปเลยจ้า
ค่ะ